ไม่น่าเชื่อนะคะ แค่ใช้ความร้อนกับแรงสั่นสะเทือน ก็สามารถลดปวดเข่า ลดยาแก้ปวด ให้ชีวิตกลับมาเคลื่อนไหวได้ดีเหมือนเดิมได้ ถ้าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาปวดเข่าหรือว่าข้อเข่าเสื่อมอยู่แล้วก็ ดิฉันบอกเลยนะคะ ว่าจะต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เพราะมันอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะคะ มันก็จะเริ่มจากการมีอาการปวดเข่าเล็กๆ น้อยๆ จนมีเสียงดังกรอบๆแกรบๆทำให้หลายๆ คนเนี่ยก็จะเลือกใช้วิธีการอดทนเอา แต่พอปวดเข่ามากจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะไปหาหมอ สิ่งที่หมอจ่ายให้เลยก็คือยาแก้ปวดแล้วก็กลูโคสค่ะ ซึ่งถ้าเกิดคุณได้เคยลองใช้แล้วก็จะรู้ได้เลยว่ามันป้องกันได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ แถมยาแก้ปวดเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเรากินทุกวันเนี่ยมันก็จะเข้าไปทำลายทั้งกระเพาะ ตับ ไต เครื่องในพังหมด เรียกได้ว่าแค่การปวดเข่าทำเอาพังทั้งระบบเลยนะคะเนี่ยทางออกที่พอจะเห็นผลจริงๆเลยก็คือวิธีการฉีดเข่าแล้วก็ผ่าเข่าค่ะ
Oh no!
แต่หลายคนก็กลัวเจ็บแถมยังต้องใช้เงินเยอะหลักแสน และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ถ้าผ่ามาแล้วมีโอกาสที่จะกลับไปปวดเหมือนเดิม แถมบางคนเคลื่อนไหวได้ไม่เหมือนเดิมอีกด้วยค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนจะหมดหวังนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะตอนนี้เรามีเทคโนโลยีใหม่ ที่จะช่วยกระตุ้นการฟื้นฟูข้อต่อได้ก่อนที่ข้อเข่าจะเสื่อมจนต้องผ่าแล้ว ดิฉันขอเสนอ Easelax เครื่องนวดบำบัดเข่าอัจฉริยะทำงานด้วยคลื่นความร้อน Heat Immersion Therapy เครื่องนวดบำบัดเข่าอัจฉริยะตัวนี้เนี่ยนะคะ ใช้เทคโนโลยี Heat Immersion Therapy มาประสานกันเป็นฟังก์ชันการใช้งานสุดพิเศษมากมายเลยค่ะ ประกอบไปด้วย 1. ระบบทำความร้อนอัจฉริยะ ตรงนี้เนี่ยเขามีงานวิจัยกันออกมาแล้วนะคะว่าการใช้ความร้อนที่พอเหมาะค่ะ จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้นทำให้ข้อต่อเนี่ยเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น และลดการอักเสบได้อีกด้วยค่ะทำให้เครื่องนวดบำบัดเข่าอัจฉริยะของเราเนี่ยใช้คลื่นความร้อนเป็นหลักในการฟื้นฟูข้อต่อของคุณค่ะ 2. ระบบสั่นสะเทือนกระตุ้นการฟื้นฟูข้อต่อ เครื่องนวด Easelax เนี่ยนะคะเขาจะใช้ความถี่ที่พอเหมาะค่ะ ไปกระตุ้นการเคลื่อนไหวของข้อต่อเล็กๆ เพื่อสร้างน้ำหล่อเลี้ยงหัวเข่าทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินเพื่อทานอาหารเสริมแพงๆ เพื่อสร้างน้ำหล่อเลี้ยงหัวเข่าอีกต่อไป 3. ระบบนวดบรรเทาอาการปวดข้อต่อด้วยถุงลมอัจฉริยะ ที่หลังจากคุณเนี่ยนวดไปแล้วครบ 10 นาทีค่ะ อาการปวดเนี่ยมันจะลดลงแบบสังเกตได้เลยทันที ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยให้คุณเนี่ยลดการใช้ยาแก้ปวดที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ในระยะยาว และระบบนี้ค่ะ Easelax เป็นเจ้าเดียวที่มีในประเทศไทย ถ้าเกิดใช้ของเลียนแบบระวังไม่เห็นผลด้วยนะคะ พูดง่ายๆเลยนะคะเจ้าเครื่องนวดหัวเข่าอัจฉริยะ Easelax ของเราตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยฟื้นฟูหัวเข่าของเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้น ลดการใช้ยาแก้ปวด ลดการไปหาหมอ แล้วก็ลดโอกาสที่เราจะต้องไปผ่าเข่าให้เจ็บตัวและใช้เงินหลักแสนค่ะ ดีใช่ไหมคะแบบนี้ แล้วเครื่องนวดหัวเข่าอัจฉริยะ Easelax เนี่ยราคาเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับว่าคุณต้องไปหาหมอครั้งละเป็นพัน หรือว่าได้รับผลข้างเคียงจากการใช้ยาแก้ปวด จนส่งผลเสียต่อกระเพาะ ตับไต รวมไปถึงนะคะเจ็บตัวแล้วก็เสียเงินเป็นแสนจากการผ่าหัวเข่า ต่อให้เครื่องนี้เนี่ยราคาสัก 20,000 มันก็คุ้มจริงไหมคะ ถ้าคุณได้ผลลัพธ์แค่ 50% ของลูกค้าส่วนมากที่พึงพอใจ ข้อเข่าเบาขึ้น อาการปวดน้อยลง บางคนเนี่ยหยุดยาแก้ปวดได้ มันคุ้มกว่าเงินหลักหมื่นแน่นอนค่ะ แต่ Easelax บอกว่าไม่อยากให้คุณใช้เงินเยอะขนาดนั้นค่ะ ขอขายกันแบบไม่เอากำไรเยอะในราคาเพียงแค่ 2,790 บาทเท่านั้น พิเศษสำหรับคนที่สั่งซื้อตอนนี้รับไปเลยกับโปรซื้อ 1 ได้ถึง 4 ที่คุณจะได้เครื่องนวดหัวเข่าอัจฉริยะไปเลย 1 เครื่อง และปืนนวดกดจุดมูลค่า 2,000 บาทที่นักนวดคลายเส้นมืออาชีพเลือกใช้ ให้คุณเนี่ยไปนวดคลายกล้ามเนื้อได้ทั้งตัวแบบฟรีๆเลยค่ะพร้อมรับฟรีรับประกันไปเลยทันที 1 ปีเต็ม เครื่องมีปัญหาเปลี่ยนให้เลยทันทีในระยะ 1 ปี และแน่นอนว่าฟรีค่าส่งให้ทั่วประเทศค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 2,790 บาทเท่านั้นค่ะ คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อรับโปรซื้อ 1 ได้ถึง 4 ได้เลยค่ะ ถ้าคุณฟังมาจนถึงตอนนี้แล้ว คุณยังมีความกังวลว่าซื้อไปแล้วจะได้ผลกับคุณหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเรามีการรับประกันความพึงพอใจค่ะ ถ้าซื้อไปแล้วใช้แล้วไม่รู้สึกอะไรเลย เพียงแค่คุณส่งสินค้ากลับมา เรายินดีคืนเงินให้ภายใน 7 วันค่ะ ถ้าอยากลองแบบไร้ความเสี่ยง คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อได้เลยค่ะ เรามาฟังกันดีกว่าค่ะ ว่าผู้ที่ใช้เครื่องนวดหัวเข่าอัจฉริยะ Easelax ใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ผมก็เป็นคนชอบทำสวนที่บ้านนะแต่ต้องลุกๆนั่งๆตลอดวันหนึ่งผมเกิดลื่นแล้วหัวเข่าลงกับพื้นเนี่ยทำให้หัวเข่ามันบวมเวลาจะลุกมันต้องเจ็บหัวเข่าตลอดเพื่อนก็แนะนำบอกว่าให้ซื้อเครื่องนวดเข่าตัวนี้มาใช้ดูหัวเข่าที่เคยเจ็บและมีเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนี่หายไปหมดกลับมาทำสวนได้เหมือนเดิมผมว่าผมให้เครื่องนวดเข่าตัวนี้5 ดาวได้เลยครับ
ชอบเดินสวนสาธารณะอยู่มาวันหนึ่งก็ปวดเข่าอยู่มาวันหนึ่งหลานก็ไปเจอเครื่องนี้มาก็เลยเอามาให้โกใช้ดูใช้ไปใช้มารู้สึกมันดีนี่มันเบาลงต้องเยอะถูกใจชอบมากเลยค่ะ
ดิฉันเคยขึ้นบันไดแล้วมันลั่น จังหวะที่จะล้มเนี่ยก็เอาขายันพื้นไว้ รู้สึกได้เลยว่ามีเสียงกึกก็เลยไปหาหมอ หมอบอกว่าน่าจะต้องผ่ากลัวมีดก็เลยทิ้งไว้พึ่งวิธีธรรมชาติค่ะหาหมอนวดกับทานสมุนไพรแต่ว่ามันเปลืองเงิน ทีนี้พอได้เจ้าเครื่องนี้มาเนี่ยใช้แทนหมอนวดได้เลย สมุนไพรก็ไม่ต้องกินถูกใจจริงๆค่ะ
ฟังแล้วอยากจะหัวเข่าเบา ลื่น ไม่ต้องทนเจ็บ ไม่ต้องทานยาเหมือนพวกเขาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากคลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อได้เลยค่ะ แล้วมาคลายปวดแบบไม่ง้อยาด้วยกันนะคะ